หมู่บ้านไม้สารมีต้นส้ม 3,518 ต้น มีต้นมะม่วงจำนวน 5,240 ต้น สวัสดีค่ะนักเรียน ถ้าครูอยากทราบว่าหมู่บ้านแห่งนี้มีต้นส้มรวมกับต้นมะม่วงทั้งหมดกี่ต้น นักเรียนจะหาได้อย่างไรคะ ครั้งที่แล้ว ครูได้แนะนำเด็กๆเกี่ยวกับการหาผลบวกจำนวนนับไม่เกิน 100,000 โดยการตั้งบวกที่ไม่มีการทดกันไป เด็กๆยังพอจำได้ไหมคะ สำหรับครั้งนี้นะคะ ครูจะแนะนำเด็กๆเกี่ยวกับการหาผลบวก โดยการตั้งบวกที่มีการทดกันบ้างค่ะ เรามาช่วยครูหาจำนวนต้นส้ม รวมกับต้นมะม่วงกันได้ไหมคะ จากสถานการณ์ หมู่บ้านไม้สารมีต้นส้ม 3,518 ต้น มีต้นมะม่วง 5,240 ต้น หมู่บ้านแห่งนี้มีต้นส้มรวมกับต้นมะม่วงทั้งหมดกี่ต้น นักเรียนจะหาคำตอบได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ จากสถานการณ์นี้นะคะ เราจะหาผลรวมของจำนวนต้นไม้ทั้งสองชนิดได้โดยการหาผลบวกนะคะ ซึ่งเราจะต้องหาผลบวกของจำนวนต้นส้มรวมกับต้นมะม่วงนะคะ สถานการณ์นี้เราจึงเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น 3,518 บวกด้วย 5,240 เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ
นักเรียนจะเห็นว่า 3,518 มี 3,000 เขียน 3 ในหลักพัน มี 500 เขียน 5 ในหลักร้อย มี 1 สิบ เขียน 1 ในหลักสิบ มี 8 หน่วย เขียน 8 ในหลักหน่วย บวกด้วย 5,240 ซึ่ง 5,240 นะคะ มี 5,000 เขียน 5 ในหลักพัน มี 200 เขียน 2 ในหลักร้อย มี 40 เขียน 4 ในหลักสิบ และมี 0 หน่วย เขียน 0 ในหลักหน่วยค่ะ เมื่อเราเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันแล้ว เราจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน โดยเริ่มจาก บวกในหลักหน่วย 8 หน่วย บวก 0 หน่วย ได้ 8 หน่วย เขียน 8 ในหลักหน่วย บวกในหลัก 10 1 10 บวก 40 ได้ 50 เขียน 5 ในหลัก 10 บวกในหลักร้อย 500 บวก 200 ได้ 700 เขียน 7 ในหลักร้อย บวกในหลักพัน 3,000 บวก 5,000 เท่ากับ 8,000 เขียน 8 ในหลักพัน เด็กๆจะเห็นว่า 3,518 บวกด้วย 5,240 จะมีค่าเท่ากับ 8,758 นะคะ
ดังนั้นหมู่บ้านไม้สานแห่งนี้จึงมีต้นส้มรวมกับต้นมะม่วงเป็นจำนวน 8,758 ต้นค่ะ นักเรียนลองดูสถานการณ์ต่อไปนี้ดูบ้างนะคะ ตำบลป่าสักมีจำนวนประชากรผู้ชาย 2,672 คน มีจำนวนประชากรผู้หญิง 2,414 คน นักเรียนจะหาจำนวนประชากรทั้งหมดในตำบลแห่งนี้ได้อย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ เราจะสามารถหาคำตอบได้โดยใช้การบวกนะคะ จากสถานการณ์นี้เด็กๆจะเห็นว่าเราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น 2,672 บวกด้วย 2,414 เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนจะเห็นว่าในการตั้งบวกนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันซะก่อน แบบนี้นะคะ จากนั้นเริ่มบวกโดยนำจำนวนในแต่ละหลักมาบวกกันนะคะ เอ๊ะ เด็กๆบอกครูได้ไหมคะ ว่าเราจะเริ่มบวกจากจำนวนในหลักใดก่อน ถูกต้องแล้วค่ะ เราจะต้องเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนนะคะ เด็กๆมาช่วยกันบวกเลยนะคะ บวกในหลักหน่วยค่ะ 2 หน่วยบวก 4 หน่วยได้ 6 หน่วย เขียน 6 ในหลักหน่วยค่ะ บวกในหลัก 10 ค่ะ 70 บวก 1 10 ได้ 80 เขียน 8 ในหลัก 10 นะคะ บวกในหลักร้อยค่ะ 600 บวก 400 ได้ 10 ร้อย เด็กๆ คะ 10 ร้อย หรือ 1,000 กับ 0 ร้อยใช่ไหมคะ เราจะเขียน 0 ในหลักร้อย และเขียนทด 1 ในหลักพันค่ะ บวกในหลักพันนะคะ 2,000 บวก 2,000 ได้ 4,000 เราจะนำ 4,000 ไปบวกกับอีก 1,000 ที่ทดเอาไว้นะคะ ซึ่งจะได้ 5,000 เด็กๆจึงจะได้ว่า 2,672 บวกด้วย 2,414 จึงมีค่าเท่ากับ 5,086 ค่ะ เด็กๆจะเห็นว่าตำบลป่าสักมีจำนวนประชากรที่เป็นผู้ชายใกล้เคียง 3,000 คน และจำนวนประชากรที่เป็นผู้หญิงใกล้เคียง 2,000 คนนะคะ ดังนั้นจำนวนประชากรทั้งหมดของตำบลป่าสักจึงควรมีจำนวนใกล้เคียง 3,000 บวก 2,000 หรือ 5,000 คนค่ะ เด็กๆจะเห็นว่า 5,086 คนจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ เพราะใกล้เคียงกับ 5,000 คนค่ะ คราวนี้เด็กๆลองดูตัวอย่างต่อไปนี้ดูบ้างนะคะ 15,600 บวกด้วย 11,900 เท่ากับเท่าไหร่คะ อันดับแรกนะคะ เราต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อนนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าทั้ง 15,600 และ 11,900 ต่างเป็นจำนวน 5 หลักทั้งคู่นะคะ ในตัวตั้ง 15,600 เด็กๆเขียน 1 ในหลักหมื่นนะคะ และเขียน 5 ในหลักพัน เขียน 6 ในหลักร้อย เขียน 0 ในหลักสิบและหลักหน่วย ตัวบวกล่ะคะ 11,900 เด็กๆจะเขียนยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ เราสามารถเขียน 1 ให้ตรงกับ 1 ในหลักหมื่น 1 ให้ตรงกับ 5 ในหลักพัน เขียน 9 ให้ตรงกับ 6 ในหลักร้อย เขียน 0 ให้ตรงกับ 0 ในหลักสิบ และเขียน 0 ให้ตรงกับ 0 ในหลักหน่วย จากนั้นเราจะเริ่มบวกทีละหลักเลยค่ะ บวกในหลักหน่วย 0 หน่วย บวก 0 หน่วย ได้ 0 หน่วย เขียน 0 ในหลักหน่วยนะคะ บวกในหลักสิบค่ะ 0 10 บวก 0 10 ได้ 0 10 เขียน 0 ในหลักสิบนะคะ บวกในหลักร้อยล่ะคะ 600 บวก 900 ได้ 1,500 เด็กๆคะ 1,500 คือกี่พันกี่ร้อยคะ ใช่แล้วค่ะ 1,500 คือ 1,000 กับ 500 เราจะเขียน 5 ในหลักร้อยนะคะ และเขียนทด 1 ในหลักพันค่ะ บวกในหลักพันนะคะ 5,000 บวก 1,000 ได้ 6,000 เราจะนำ 6,000 มารวมกับอีก 1,000 ที่ทดเอาไว้ จะได้ 7,000 เขียน 7 ในหลักพันนะคะ บวกในหลักหมื่นค่ะ 10,000 บวก 10,000 ได้ 20,000 เด็กๆจะได้ว่า 15,600 บวก 1,900 จะได้เท่ากับ 27,500 ค่ะ เช่นเดิมนะคะ หลังจากเด็กๆหาคำตอบเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบด้วยนะคะ เด็กๆจะเห็นว่า 15,600 ใกล้เคียง 16,000 และ 11,900 ใกล้เคียง 12,000 16,000 บวก 12,000 เท่ากับ 28,000 ดังนั้น 27,500 จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ เพราะ 27,500 ใกล้เคียงกับ 28,000 ค่ะ ข้อต่อไป ประโยคสัญลักษณ์ 15,389 บวกด้วย 17,800 เท่ากับเท่าไหร่คะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อน แบบนี้ เราไม่ต้องเขียนชื่อหลักก็ได้นะคะเด็กๆ จากนั้นเราจะเริ่มบวกจำนวนทีละหลัก โดยเริ่มจาก บวกในหลักหน่วย 9 หน่วย บวก 0 หน่วยได้ 9 หน่วย เขียน 9 ในหลักหน่วยค่ะ บวกในหลัก 10 ล่ะคะ 80 บวก 0 10 ได้ 80 เขียน 8 ในหลัก 10 ค่ะ บวกในหลักร้อยค่ะ 300 บวก 800 ได้ 1100 เด็กๆบอกครูได้ไหมคะ 1100 คือกี่พันกี่ร้อย เก่งมากค่ะ คือ 1,000 กับ 100 นะคะ เขียน 1 ในหลักร้อย และทด 1 ในหลักพันค่ะ บวกในหลักพันค่ะ 5,000 บวก 7,000 ได้เท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ 5,000 บวก 7,000 ได้ 12,000 รวมกับที่ทดไว้ 1,000 จะกลายเป็น 13,000 นะคะ เด็กๆบอกครูได้ไหมคะ 13,000 คือกี่หมื่นกี่พันคะ ถูกต้องแล้วค่ะ 13,000 คือ 10,000 กับ 3,000 นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเขียน 3 ในหลักพัน และเขียนทด 1 ในหลักหมื่นค่ะ บวกในหลักหมื่นนะคะ 10,000 บวก 10,000 ได้ 20,000 รวมกับที่ทดไว้อีก 10,000 กลายเป็นเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ เป็น 30,000 นะคะ เพราะฉะนั้น 15,389 บวกกับ 17,800 จึงมีค่าเท่ากับ 33,189 ค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าขั้นตอนการหาผลบวกโดยการตั้งบวกที่มีการทด จะทำได้โดยเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อนนะคะ จากนั้นนำจำนวนในหลักเดียวกันมาบวกกันโดยเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่นตามลำดับค่ะ แต่หากผลบวกในหลักใดครบ 10 หรือมากกว่า 10 ให้ทดจำนวนที่ครบ 10 ไปรวมกับผลบวกในหลักถัดไปทางด้านซ้ายนะคะ ตอนนี้นะคะ เด็กๆก็คงได้รับความรู้เกี่ยวกับการหาผลบวกโดยการตั้งบวกที่มีการทดกันไปแล้วนะคะ แล้วอย่าลืมฝึกฝนทำแบบฝึกหัดกันบ่อยๆนะคะ